สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาออกกำลังกาย 30 นาทีนะคะ
กี่โมงดู
ด้วยการวิ่งเหยาะๆ
มันต้องเห็นชัดๆอะหน้าจอพี่เห็นไม่ค่อยชัด
โอ้ยเปลี่ยนนะเปลี่ยนเปลี่ยน
หน้าจอเห็นชัด
เปลี่ยนเปลี่ยน
ตอนนี้ 7
โอ้ยอีนี่
โมง
5:34
ไปกันต่อ
รอบนี้นะคะ เขาบอกว่าประมาณหนึ่งรอบกับอีกครึ่งหนึ่งเท่ากับ1 กิโล หนูจะวิ่ง30 นาทีค่ะ แต่ว่าหนูจะถ่ายเป็นระยะระยะ
หนูอยากให้ใคร
พร้อมไหม
อ๋อก็ได้ เนี่ยมานั่งคันขาเลยอะจะเริ่มหายตึงขาแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวจะเริ่มตรงเสานี้
มัน หนูบอกโอ้ย เขียวเลยเขียว
เริ่มตรงเสานี้ โอเคหนึ่งสอง
เริ่มเลยแหละ เอ้าไปเลยเหรอ ไป เลย วันนี้รู้สึกหน้าซีดๆนะคะ
รีบไปถึงคราวนี้
วันนี้ตามหน้าไม่คูโทนนะ
กินมะเขือเทศไม่ถึง ตอนนี้เวลาเท่าไหร่
วันห้า
5:35ค่ะ ไปกันต่อ
5โมง 35เริ่มวิ่ง
ตอนนี้เป็นระยะทางหนึ่งรอบสนาม พวกเขาหยุดเดินเร็วละ ตอนนี้เป็นระยะทาง1 กิโลนะคะ เราวิ่งโดย เฉลี่ย7 นาทีต่อ1 กิโล แต่เพื่อนตอนนี้เริ่มเดินเร็วกันแล้วนะคะเขาก็วิ่งไม่ไหว ผมก็วิ่งไม่ไหว
ตอนนี้วิ่งอยู่นะคะ
ตอนนี้ รอบที่
5:46
จะไหนวะเนี่ย
ค่ะ รอบที่สอง
รอบที่สองค่ะ
มีสลับเดิน นะคะ nursing ค่ะ nursing
ไปต่อแล้วนะคะ
บายวิ่งเลย
อันนี้เป็นเวลา5:46สองรอบแล้วค่ะ1 กิโลนิดๆ ออกกำลังกายกันนะคะ ปึ๊บ ไปเถอะ
ออกกำลังกายในเรา
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว เพื่อนลุง
สองรอบแล้วค่ะ ไปต่อ รอบที่สองไป
เราก็จะวิ่งแล้วก็ เดินแล้วค่ะ อุ๊ยเฮีย เซนเซอร์ได้ปะ เราวิ่งได้2 รอบครึ่งนะคะก็คือ ตอนนี้ก็เกือบกิโลแล้วเหลืออีกครึ่งรอบไปตรงนู้น เสา ไปกันต่อเริ่มวิ่งนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 5:53 3 รอบแล้ว อยู่ตรงเสาแล้วนะจ๊ะ3 รอบแล้ว 5:53 ไปรอบที่4ถ้าวิ่งเสร็จก็จะประมาณ เกือบ3 โล 2 โล 7
มาค่ะ
ตอนนี้เรามีสมาชิกเพิ่มแล้วนะคะ
ตอนนี้นะคะกี่โมง
ตอนนี้
ปอย
5:56 แล้ว
ปอยเอาสปอยมาดู ปอยเอาสปอยดิ
5:56 แล้วไป
5:57ค่ะ
ใช่ตอนนี้ 5:57 แล้วนะคะแล้วก็จะไปกันต่อเลย
ไอ้วัด มองเข้าอุ่น
ของเราเป็นฟิลออกกำลังกายแบบเดินสลับวิ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่
เบาๆเบา
ใช่
ตั้งแต่มายังไม่ถึงค่ายวิ่งเลยพี่โอ เดินเอาเดิน
เยอะ มาเริ่มกันก็น่าจะได้30แล้วนะ เราก็เดินอีกสักหนึ่งรอบ
หน้าใช่แล้ว ถ้าเขาวิ่ง
เสียว เราจะวิ่งกันแล้วนะคะ
อย่าหยุดนะค่ายอย่าหยุดนะ
หลีกทางให้นักวิ่งหน่อย
มาค่ะ
ซ้ายเหรอ อ่ะไฟวิ่งไปเลยลูก
เราจะวิ่งกันแล้วนะคะไป
ไฟวิ่งเลย ไปวิ่งไป ไป
เฮ้ย
วันนี้เป็นเวลา 5:58 ใกล้ถึงฝั่งฝันแล้วค่ะ ใกล้ครบ4 โลแล้วอุ้ย4 รอบ
เราก็จะพักหยุดเดินกันก่อนนะคะ
ตอนนี้นะคะ
6 โมง 6 โมงนะคะ ข้างในเหรอ
วิ่งตั้งไหนทำนี่ไหนเหรอ
อ๋อ7 นาทีแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราจะไปตัด รวมกับ คลิปอื่นด้วยนะคะที่กดถ่ายไปก่อนหน้านี้นะคะ
เนี่ยดีช่วงวิ่งตอนตีโมงตอนตีโมงนี่แหละ
นี่นะคะ
ตัวใส่มาหน้าวะ
เรากำลังจะเข้าในสนามใหญ่นะคะ
ไปเลย
สนามลู่วิ่ง
วิ่งพร้อมกันเลย
ไป อุ้ยนุ่มจริงนุ่ม นี่นะคะ เรามาในสนามลู่วิ่งแล้วนะคะ
อันนี้อาจารย์เนี่ย
อะไรนะคะ6 รอบ6 รอบ12 นาที
อาจารย์จะอยู่ไหน
ไป ด้วยกัน อาจารย์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เราไม่ของอาจารย์นะคะเนี่ย
เราเจออาจารย์ด้วยนะคะ โอ้ มุมตรงนี้อันนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะก็คือ
กี่โมงคะตอนนี้
ตอนนี้ 6:10นะคะเมื่อกี้เราเขาวิ่งข้างนอกแล้วก็เราไป
นี่ไงเดี๋ยวไปถ่ายติดต่อไป
ใช่เมื่อกี้เราวิ่งข้างนอกเราก็ไปวิ่งลู่ข้างในด้วยนะคะ ฮึบ
คุยเลิศเปิดเพลงฟังแต่
วิ่งจริงนะคะเมื่อกี้เจออาจารย์ด้วยนะ เลิศๆเลยล่ะ มาค่ะ ก็ การสระออกกำลังกายในวันนี้ก็
คนหัวยิ่งกว่าดีเลยใช่ปะ
<laughs>
มาถ่ายปิดจบ หันหน้ามาปิดจบ
นี่
กี่รอบจ้ากี่รอบจ้า
สี่เหมือนกันจ้า
อันนี้สี่
สี่เหมือนกันครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย